รู้ว่าประการดังต่อไปถอยกลับมาเป็นปัจจุโลว่าตะโจ
ตะโจ
ทันตา
ทันตา
นะคา
คา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เกสาคือสิ่งที่เป็นเส้นเส้นครอบคลุมหุ้มครอบเบื้องบนศีรษะเบื้องหน้าบนหน้าผากเบื้องหลังตรงปลายคอเจาะเบื้องท้องแขนแก่หูสองข้างได้แก่ผม โลมาคือสิ่งที่เป็นเส้นเส้นงอกทั่วหุ้มทั่วทั้งทางกายได้แก่ขน นขาคือสิ่งที่เป็นปีกที่ห่อหุ้มตามปลายมือปลายเท้าได้แก่เล็บดวงตาคือสิ่งที่เป็นที่ที่ครอบหุ้มที่วางเบื้องบนเบื้องล่างแก่เล็บโลหะได้แก่ฟัน ตะโจคือสิ่งที่ห่อหุ้มทั่วทั้งทางกายได้แก่หนังสิ่งทั้งห้าประการนี้พิจารณาอย่างไรเป็นกรรมฐานพิจารณาอย่างไรก็เป็นกรรมฐานถ้าเราพิจารณาว่าเป็นของสวยของงามน่ารักใคร่จึงใจก็จะจัดว่าเป็นกรรมฐานเพราะการพิจารณาดังกล่าวนั้นจะเป็นเหตุให้เกิดความกำหนัดรักใคร่ยินดีที่มีสิ่งหนึ่งก็ทวีคูณมากขึ้นต่อเมื่อเราพิจารณาว่าสิ่งทั้งห้าประการนี้เป็นของสวยของงามเป็นพวกที่เกิดที่อยู่พวกเกิดเป็นที่พึ่งแก่พวกโค มีเลือดมีหนองเป็นต้นทั้งกายบนและกายของคนหนังอยู่ดังนี้การพิจารณาเช่นนี้ก็จัดว่าเป็นกรรมฐานเพราะจะเป็นเหตุให้เกิดความกำหนัดคลายความกำหนัดรักใคร่ใช้ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ต้องพิจารณาไปตามสมควรด้วยศาสนาต่อไปจากนี้ไปจะได้มอบผ้ากาสายะให้เพื่อสงบจิตตั้งต้นในการบูชาตามอาตมานุญาต จงนำผ้ากาสายะเหล่านี้ออกไปให้หมดจากตัวเองทั้งเดินเพราะจะลงปีข้อเกี่ยวจากปลายทั้งสองข้างหมุนซ้ายเข้ามาหมุนหมุนซ้ายเข้ามาจากนั้นหมุนสติว่าจะของขวาออกไปทีละครึ่งแข้งเอาประคตตัวคาดเอาจีวรปีครอบตัวจากปลายทั้งสองข้างหมุนซ้ายเข้ามาเช่นเดียวกันแต่ข้อมือนี้ตีนเบียดซ้ายเบียดขวาสังฆาฏิคาดเข้ามือไหว้ก็เป็นเครื่องขอสรณคมน์สืบต่อไป
ใส่ สบู่ ใส่ใส่ครับ เดี๋ยวค่อยถอดออก บางไหม
อยู่มัน
ต้องมันต้องต่อแล้ว
อันนี้
ตรง
นี่เลย
พอเห็นว่าของตรงครับนะของที่ว่า
ของจีวร แต่ว่าต้องต้องมีผ้าอาบน้ำฝน ต้องผ่านไม่ได้ มีผ้าอาบน้ำฝนเด็กๆ เอา แนวที่การใช้สอดเนี่ย ผ้าอาบน้ำฝนใส่ข้างใน วันไป ไป
อืมผมจะให้เจ้าของเอ้ยผมใจเนาะ
นี่นี่นี่
การของการของแม่นั่น ผมใจผมคุยก็เป็น อันนี้สักค่าอันนี้จีวันเนาะ
เอา เอา
อะไรเนี่ยอะไรจังหวะบาทก็
ไป
ครับ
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 เอาไปก่อน
ใส่
ได้ดีป่ะ
บน
ได้ ว่าป่ะ
เนี่ย อันนี้ครับบอก
หาเนี่ยมาใส่หนึ่งก็ เดี๋ยวค่อย
ครับ
เดี๋ยวค่อย ซักเป็น
อ๋อครับ
ซักแล้วค่อยเอามา
ออกแล้ว มา แล้วไปที่ตู้แบบวันนี้ไม่แบบ
เออ ซัก
เอาไป
มันก็คือกัน
เอาไปใส่ก่อน
อันนี้ผม
อันนี้ซักผ้ามา
บาท นี่ครับ เออ
เอาดีกันไหม
มา
ไม่ใจครับ
เก่งในมานี่
ครับเอาให้โยม
เสียงไว้เนี่ยเสียงไว้เนี่ย
เอาเอาเอาให้โยมครับ
เอามา
เอาเอาเอาใส่เอ็น
นี่เอาให้ผม
มานี่มานี่มานี่
ครับให้โยม
มาเลย
เออ
นี่แล้ว
ลงแล้วก็
ใส่จีวรเบิด
จะค่อยไปเปลี่ยน
ครับผมเอาเอ้ยอันนี้นี่พาต้องค่าติดครับผม
จำได้ไหมเนาะ
ผมพลาดได้ไหมเนี่ย ผมเป็นไหมเนี่ยเคยบุญไหมครับไม่
เอา เอาเอาเอาเลยไหม
ยกขึ้นแขน
เออเอาคลิปที่ว่าหมุนเขา เอาตรงมือเดี๋ยวหน่อยไหม หมุน
โอ้โหมึนหัวในวันนั้นครับผมเห็น จุ่มเนี่ยยกเขียน อ่า
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดให้ก่อนเฮ็ดรวดเร็ว
ยังยัง
บ่เป็น
เอา
ขวา
แขน
กำ
เอา
แขนขวาออกมา
เอามือกันไหมเออ
เอาแขนขวาออกมา
บ่ได้บวชโดนแล้วเอาขางนี้ออกมา
แขนเอาไว้
เอาแขนแค่
เออ
บ่ได้ลงบวชโดนหรอก
ก็
จื้อบ่ได้เลย
ปึ๊บปึ๊บเอามือสอด
งามงามมันจังหวะเลย
เฮ็ดเอพี่ว่าตรงนี้ตรงนี้ เออเดี๋ยว ไปลงที ไปมือลง
เอาเอาแขนตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแขนเถื่อ
เอาแขนเอ้ยตรงนี้ครับ
จับจับตัวนี้เลย จับตัวนี้เลย เออ
แน่นพอใส่ออกอย่ากำครับกำแน่ไปนั่น
ครับ ไปนะครับ พาคนลาของผมแหละครับที่แท้
เออ ถ้ามันแน่นเท่าไหร่ใส่ออกกำ
เดี๋ยวไปไปไปตรงนี้ไปเอวไว้
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยทั้ง ยืดแขนออกไป
แขนแขนตรงๆครับ
เออ ผ่ามาเดี๋ยวเพิ่ง นั่นแหละ
บ่ได้จับตัวนี้ไว้
ผ่าเปลี่ยนมา
นี่พามันเดินนี่
จับตัวนี้
นี่พามันเดิน
คือสั่นเลยวะ
นี่นี่พามันเดินเนี่ย
จับตัวนี้ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวว่าไปยัง เอ้าก็ขึ้นจังซี่
ที่ถึงสี่นะพี่พ่อ ฝั่งไทยทั้งข้าไทยไทยเยอะ
ไปไปตัวนี้กัน ไปบุญมาเรียน เดี๋ยวไป ไป
แก่ไม่ผมมือล้มหัวรุดไม่รุดอีก
จะไปดึงออกตัวนั้น พยายามมัน
มันบ่แม่นเด้นี่
อืม
เอาแม่ไว้ไป สอง มุดเอา
แขนข้างนี้เอาขาเออเอาข้างนั้นลง ไว้ไว้ข้างตรง
พี่หาวัด วัดสัตว์ หาวัด
เอา เอา
มันบ่เป็น
นี่ครับ
เอาทางหลัง
ว่าปล่อยมันลามผมปล่อยมันลามนี่แบบอีกขนาดมันนี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ปล่อย
ปล่อย
เอา
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยมือแล้วเนี่ยครับ
เออ
ออกบังคับมาผ่า
อืมมันคอ
แล้วก็แกะออกบังคับมาผ่าเออ
จับตัวนี้
ผ่าตรงนั้นนะมัน
เออ
มาเลย
ไหลข้างหลังเนาะ
มาเลยมือ
เอาไม่จะจะไปฝึกใหม่
ทั้งวันแล้ววันนี้ <laughs> ผมพาจีวันวันนี้ กินบาตรไม่ได้นะครับ
ครับ ตรงนี้เดี๋ยวมันว่าคนเดียว
ครับวัดเย็น
เดี๋ยวมันเดี๋ยวแล้วมันจะให้
พอไหมถ้าแน่นไม่แน่นบอกบอกเพื่อนครับ
มันสีเหียน
บอกเพื่อน
ข้างหลังมาแก
อันนี้หารับ
เอาไว้ให้โยม
หาหารับมาเชียนเพื่อน
เอาไว้ให้ยามเลย
หารับมาเชียนเลย
ไป
เอา เข้าที่ดูนะ
แกเท่
อะหัง ภันเต สรณังสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอะหัง ภันเต สรณังสีลังยาจามิ ตติยัมปิอะหัง ภันเต สรณังสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอวังภะเตหิ
อามะ ภันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณั คัจฉามิ
สรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมะโน
ปาณาติปาตาเวระมโน
อะทินนาทานา เวระมะโน
อะทินนาทานาเวระมโน
อะพรัหมจริยา เวระมะโน
อะพรหมจริยาเวระมโน
มุสาวาทา เวระมะโน
มุสาวาทาเวระมโน
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะโน
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมโน
วิกาลโภชนา เวระมะโน
วิกาลโภชนาเวระมโน
นัจจคีตาวาทิตาวิสุกทัสนา เวระมะโน
นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวระมโน
มาลาคันธาปิเลปนาธารณบันดนาวิภูสนัฏฐานา เวระมะโน
มาลาคันธ วิเลปนะ ธารณบันดนะ วิภูสนทานาเวระมโน
อุจจาสยนะมหาสยนา เวระมะโน
อุจจาสยนะมหาสยนาเวระมโน
จาตารูปราชตาปฏิกหนา เวระมะโน
ชาตรูปราชตะ ปฏิคหนาเวระมโน
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิดาสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ อิมานิดาสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ อิมานิดาสะสิกขาปดานิสมาธิยามิ
วางวางวาง ว่า
ว่า
ตั้ง
หลวงพ่อครับ หลวงพี่ครับ